นี่นะคะ เมื่อกี้น้องหญิงเอาสตรอเบอรี่มาให้นะคะ ถ่ายไม่ทัน <laughs> ขอบคุณมากนะลูกสาว น้องหญิงนะคะ ก็เป็นแฟนของลุงแก้วนะคะ แล้วก็เอาส้มมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยส้มจีน ส้มจีน น่ารักมากเลย แล้วก็ได้เห็นแบ่งปันแบบเพื่อนๆกันที่ทำงานนะคะ แบ่งปันลูกหวาน ลูกใบบัว แล้วก็ในห้องบัญชีอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักมาก เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่นะจ๊ะลูก ทำดีต่อไปแม่ love แม่ love I love ลูกหญิง กินสตรอเบอรี่กัน ประเด็นคือหวานด้วย โอเคเลย สดชื่น มีแรงทำงาน กระปี้กระเป๋าทันที
แม่เช็คยอดหน่อยนะคะ
ใช้แม่ทำงานอยู่ได้เลยพวกนี้
แม่กินก่อนเลย
เช็คยอด กี่ยอดลูก
หนึ่งยอดจ้ะ สองไม่ใช่หรอ ไม่ได้เช็คแล้ว
เอาเวลามา
18.17ค่ะ
18.10
เมื่อวานไม่ใช่หรอ วันที่13ไงวันนี้
14จ้ะวันเนี้ย
เอาเหรอ แต่สลิปลูกค้าเมื่อวานหนู
ละเมอเหรอลูก
ใช่ เมื่อวานแม่
เอาดูวันนี้ก่อน
วันนี้ไม่มีแล้วแม่เช็คหมดแล้วเนี่ย
อ่ะไหนบอกมีของคลิป
ก็นั้นเนี่ยนึกว่าแม่ยังไม่เช็คนี่แม่เพิ่งจะเด้งมาเพิ่งเห็น
เดี๋ยวนะ แม่กำลังเปิดย้อนหลัง
ย้อนหลัง ไม่ต้องขอให้เด็กเองใช่ไหมแม่
มันขอไปแล้วเมื่อเช้า ช่วงเวลากี่โมง
18.17ค่ะ
ของวันที่13เนาะ
ค่ะ
18:17 18:17โอ้ย คุณแม่บ้านก็มาต่อ เนี่ยแม่บ้านเอาอะไรมาให้อีกเนี่ย
มะพร้าว
มะพร้าว โอ้โห ไปข้างนอกมาเหรอลูก
ค่ะ
เนี่ยเอามะพร้าวมาให้แม่ล้างหน้านะคะ
แล้วมากิน
เอามากิน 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 ลูกน้องน่ารักมากนะคะ ทุกคนเลยนะคะ นี่ล่าสุด ซื้อมะพร้าวมาเป็นลูกๆ ดูดิกินดู ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว หวานลูก ยังไม่หมดเลยนะน่ากินให้หมด ดูดิละโมบโลภมากดูดิยังไม่หมดมันวิ่งมาหาแม่แล้วเนี่ยมันเตรียมจ้องของแม่แล้วเนี่ย ดู ดู ดูเขา สตรอเบอรี่ ที่มันอมเปรี้ยวอมหวานนี่แหละกำลังดี ไอ้ บึงน้อยไม่กินเหรอ
ห่วงน้อยไม่กินเหรอห่วงน้อย
อ๋อจิ้มกับเกลือไงลูก ก็ไม่ชอบโบยก็จิ้มกับเกลือจิ้มกับ น้ำปลาร้า โอเค มองเลย กินเลย กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกแดกไปลูกแดกไป
ไม่สตรอเบอรี่มัน
จริงเหรอ บัวไม่ได้กินเลยหรือลูกถ้วยเนี้ย
พี่บัวเขาไม่ได้ชอบกินแช่บ๊วยจ้าเขาโรยบ๊วยมาแล้ว
แต่จริงๆมันก็คือมารยาทปะ เอาเลยแดกเลยลูกแดกเลย แดกเลย เอามานี่ใส่รถมาแล้วขนาดนั้นน่ะ
ก็ใส่มาสิ ก็ใส่มาสิ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ไม่เกิน10 นาที ไม่เกิน10 นาทีเดี๋ยวมันก็วนมา